สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าสวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน เมื่อวานป้านุชไป ตักลิงงอนเนาะ มันก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ป้านุช เมื่อวานนี้ป้านุชเห็นเห็ดมันขึ้นใช่ไหมคะทุกคนค่ะป่าลิงงอนเนาะ เดี๋ยววันนี้ป้านุชจะไปดูนะคะทุกคนว่าจะได้เห็ดไหมคะทุกคนค่ะ เป็นเห็ดคันตะแรนะคะทุกคนเห็ดมันปูเนาะ ป้านุชเดินไปเฉยๆก็เจอนะเจอตรงนู้นตรงนี้เนาะ แต่แฟนป้านุชเขารีบจะไปรับหลานไงทุกคน วันนี้เลย ต้องไปดูนะคะทุกคนค่ะสงสัยเนาะ ตามมาดูเลยนะคะทุกคน ว่าจะมีไหมทุกคนค่ะ ตามมาชมนะคะทุกคนค่ะเพื่อนจ๋าป้านุชก็มาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะทุกคน ป่าที่ตักบลูเบอรี่เลยนะคะทุกคนค่ะ เมื่อวานนี้ป้านุชเจอไงทุกคน เดินไปเจอไปก็เลยมาหาดูว่าจะได้ไหมนะคะทุกคน หาไปนะจ๊ะ นี่ก็คงจะใช่นะ เอา โรลัน คันตะแร ว้าวว้าว เจอแล้ว เจอคันตะแรแล้ว อาจจะขึ้นทั่วไปนะคะทุกคนค่ะ เขาก็จะขึ้นแบบนี้แหละค่ะทุกคนเมื่อวานนี้ แต่ดอกเขาจะตูมกว่านี้เนาะเนี่ย ดูนะคะ หรือว่าเห็ดมันปูนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวป้านุชก็จะหาต่ออีกนะคะทุกคน เนี่ยป้านุชก็ค่อยๆถอนออกมางี้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวก็เอาไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ เขาดอกใหญ่แล้วอ่ะ เดี๋ยวก็จะวายแล้วปะ เมื่อวานนี้มาตักลิงงอนไงทุกคนค่ะ อุ้ยป้านุชก็ตะกร้ามาใส่เนาะ นี่กระดาษมาใส่ด้วย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เยอะหรือเปล่าทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคน คันตะเรนะคะเดี๋ยวป้านุชหาต่อนะคะทุกคน เขาจะขึ้นไม่ขึ้นทั่วเขาจะขึ้นในกระจุกกระจุกแต่ไม่เยอะไงทุกคนค่ะ ตามมาชมนะคะเพื่อนๆนนแฟนช่วยหานะคะทุกคน
เจออีกแล้วนะ
แต่ก็จะไม่มากเนาะช่วงนี้ จิตตา นี่นะคะทุกคนค่ะ ก็จะไม่มากเท่าไหร่เนาะแต่ก็เจอนะคะทุกคนค่ะดูนะคะ นี่เนาะเขาก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ ขึ้นใต้ดินเนาะ ใต้พุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ย นะคะทุกคน นี่ ดึงเราดูสิดึงออกมาสิ ดึงออกมาสิ นี่ นี่ก็อยู่ว้าวโลหลานที่ตาแห่ ว้าวว้าวว้าวดูนะคะทุกคน ดูนะคะ ก็จะขึ้นเป็นกลุ่มๆนะทุกคนค่ะดูนะคะนี่แหละเห็ดผึ้งหวานเอ้ยไม่ใช่เห็ดคันตะแร หรือว่าเห็ด เห็ดมันปูนะคะทุกคนดูนะคะ มีไหม ขึ้นน้อยๆก็มีนะคะทุกคนค่ะ ก็จะไม่ใหญ่เนาะอย่างนี้ป้านุก็เอานะคะนี่ ป้านุตะกร้า มาไกลนะคะทุกคนไม่ใช่อยู่ใกล้บ้านเนาะ ป้านุชอยู่ ในเมืองไงทุกคนต้องออกมาข้างนอก เนี่ย นี่ ต้องเอากระดาษอย่างนี้รองนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเห็ดมันจะได้ไม่เละเนาะ เดี๋ยวกลับไปบ้านก็ไปทำความสะอาดใหม่เนาะ นะคะทุกคนดูนะคะ ป้านุชเพิ่งมาไงทุกคนค่ะ ป้านุชบอกเจ้าที่เจ้าทางให้เจอเห็ดนะคะทุกคนเข้าป่าก็ต้อง ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะทุกคนค่ะ ขอเขาให้เจอเห็ดนะคะทุกคน ป้านุชก็เรียกลูกน้องมาหมดเลยนะคะที่บ้านนู่นที่เมืองไทย กุมารป้านุชนะคะทุกคน เรียกมาช่วยดูเนาะเดี๋ยวจะไม่เจอ ตากับยายก็แก่แล้วไง หาต่อนะคะทุกคนหาต่อเนาะ หากันต่อไปนะคะทุกคน เจออีกแล้วนะคะทุกคนแต่มันจะขึ้นห่างๆกันนะคะทุกคนค่ะ เขาจะไม่ขึ้นติดกันเนาะ This one.
Oj.
อันนี้ก็มีอีก นะคะทุกคน ค่อยๆนี่อีกนะคะทุกคนดูนะคะ นี่ นี่ทุกคนคะ ค่อยๆหาไปเนาะ เดี๋ยวก็ได้นะคะทุกคนอย่าใจร้อนนะคะ เด้เก็บอยู่อ่ะเย็นปะ เย็นปะ นี่ มันขึ้นห่างๆนะคะทุกคนจะไม่ขึ้นเต็มเนาะ เนี่ยป่านี้ป้านุชไม่เคยมานะคะทุกคนค่ะ แต่ต้องค่อยๆหาเนาะ นี่อีกทุกคน นี่ ลุ้น จะขึ้นห่างๆอย่างนี้เนาะทุกคน เนี่ย นี่จ้ะทุกคนค่ะนี่เนาะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะ กินได้ ฝรั่งกินอันนี้เลยทุกคนค่ะ เห็ดแบบนี้เลยเนาะ อยู่ลึก ถ้าป้านุชไม่มาดูเขาก็จะ เหี่ยวแห้งไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็เน่าเนาะ มันรู้สึกว่าจะเห็ดออกไงฟ้าร้องโครมโครมทุกคน เห็ดก็เลยออกนะคะนี่ ได้แล้วทุกคน ไปต่อนะคะทุกคน
เจออีกแล้วนะคะทุกคน
โชมี ตีตา ตีตา คันดาแร นี่ทุกคนคะ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะเพื่อนๆจ๋า ป้านุชก็ต้องรีบหาเนาะ พอเสาร์วันอาทิตย์คนก็จะเยอะนะคะทุกคนป้านุชไม่มาเนาะ ป้านุชก็จะอยู่บ้านนะคะทุกคนค่ะ <laughs> นี่ <laughs> ใหญ่มากทุกคนดูนะคะป้านุชก็ใส่ถุงเลยจ้าทุกคนนี่ เก็บใส่ถุงเลยเนาะ อย่างนี้ก็เอานะคะทุกคน ต่อ หากันต่อนะคะเพื่อนๆหาต่ออีก เผื่อจะเจอเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปยาวไปไหม เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเบื่อเอาไง วันนี้มาหาเห็ดคันตะแรโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคนคะ คิดว่าคอยวันจะไม่มีแล้วเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า รักนะจุ๊บๆบ๊ายบาย